สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในซีรีส์ปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะ เราเปลี่ยนไปเป็นซีรีส์อื่นนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในซีรีส์ปิดเมืองล่าเหมือนเดิมครับ สำหรับแพ็คที่เราจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ ก็คือแพ็คอ่า นี่นะครับผม National Guardian ครับ ก็คือ แพ็คนี้นะครับ จุดประสงค์หลักของผมก็คือ สอง ตัวครับผม ตัวแรกนะครับก็คือนี่ครับ จานลุยจิ Buffon ครับผม จานลุยจิ Buffon ร่างนี้นะครับ เป็นร่าง Epic อิตาลีปี สองพันหก นะครับ เป็นปีที่ Buffon นะครับ พาอิตาลีได้แชมป์บอลโลกครับผม ก็ถือว่าผลงานปีนั้นดีมากๆเลยนะ เพราะว่าตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์บอลโลกนะครับ Buffon เสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้นนะครับ โอ้เสียน้อยมาก ก็เป็นปีที่ Buffon ถือได้ว่าเป็นแบบว่าปีที่ดีที่สุดครับ สไตล์จะมาเป็น defensive goalkeeper นะครับผม ก็เป็นสไตล์ โกส่วนใหญ่ของ Epic นะ Epic ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโก defensive นะครับผม ฟอร์มเป็น unwavering ครับ stat ถือว่าสวยมากนะทุกคน ถ้าอัพตันได้ ร่างนี้ Buffon อัพตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ โอ้ ถือว่า stat เยอะมากนะ booster เม็ดแรกเขาเป็น saving ครับ ส่วน skill โกก็ถือว่ามีครบเกือบทุก skill ครับ ไม่ว่าจะเป็น low punch high punch long throw แล้วก็เซฟจุดโทษได้ดีครับ แล้วก็มี fighting spirit แถมมาให้ด้วยนะ ก็ถือว่า skill ครบเครื่องมากครับ โอเค ส่วนตัวที่สองที่ผมอยากได้ในตู้นี้นะครับ ก็คือคนนี้เลยครับผม ฟานโบรคฮอสนะครับ ไม่ <laughs> รู้ว่าผมอ่านชื่อเขาถูกไหมนะ แต่ผมอยากได้ตัวนี้ครับ เพราะว่าทีมผมขาดแบ็กซ้ายนะ ร่างนี้นะครับก็เป็นฟานโบรคฮอส ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ปี สองพันสิบ ครับผม ก็เป็นเนเธอร์แลนด์ปีที่ เนเธอร์แลนด์ได้รองแชมป์บอลโลกนะครับ ปีนั้นก็ถือว่าเนเธอร์แลนด์ก็ชุดนี้ก็เก่งเหมือนกันครับผม ฟานโบรคฮอสนะครับ สูงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุ สามสิบห้า ครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะ สไตล์ก็เป็น attacking fullback ครับผม เป็นแบ็กสายเติมครับ ส่วนค่าพลังของเขาจุดเด่นจะอยู่ที่ อืม อยู่ที่ตรงไหนนะ อยู่ที่ อ๋อ โอเคครับ อยู่ที่ค่า kicking power ครับ ตัวนี้ถ้าอัพตัน kicking power รู้สึกจะดันได้ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่เตะแรงมากครับผม ก็ ใกล้ๆกับโรเบโตคาร์ลอสเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ ฟอร์มเป็น unwavering เหมือนกัน แต่เท้าข้างที่ไม่ถนัดความถนัด เท้าจะเป็น medium ครับ แล้วก็ใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะ โอเค booster เม็ดแรกเป็น dueling ครับผม ส่วนพลัง skill พิเศษตัวนี้จะเป็น long reach tackle ครับ ก็คือจิ้มบอลได้ดีครับผม นะ โอเค ก็ครบแล้วนะทุกคน มา เราไปเปิดล่ากันเลยดีกว่า สำหรับงบวันนี้นะครับ ผมมีอยู่ เจ็ดพัน อีก สามสิบสอง ทองครับ ก็หวังว่าเราจะเปิดได้เลยโดยไม่ต้องเติมเพิ่มนะ ก็ขอให้มาเลยเถอะแล้วกัน โอเค ไปกันเลย National Guardian นะผม ปุ๊บ เก้าร้อยแรก กดไป ฟึบ มาเลยไหม ขอราคาดำแล้วมาสองตัวจบเลย โอ้โห ยังไม่ได้นะทุกคน บางทีผมก็แอบอิจฉานะ คนที่เขาแบบว่าเก้าร้อยแรกแล้วเขาได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> สอง สองตัวเนี่ย ผมยังไม่เคยได้แบบนั้นเลยนะ ตัวแรกมันเป็นคาเซมิโร่ครับผม โอ้โห standard ด้วย คาเซมิโร่ครับ แพ็คแรกผ่านไป เกลือจัด <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเหรอวะ อืม ผมขอทำการย่อยทิ้งก่อนนะทุกคน หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง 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 เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด เฮ้ย โอเค ย่อยทิ้งไป ปึ๊บ เก้าร้อยให้สองครับ กดไป ฟึบ มาเลย อุ๊ย แม่งเอ้ย หลอก <laughs> แม่ง ผมเบื่อจริง <laughs> ไอ้แพ็คนี้นะ ชอบหลอกให้เราตกใจ ได้ใครไหม standard อีกเหรอ โอ้โห มาเล่นครับ ดอนยาวมาเล่นครับ ทำไมผมรู้สึกว่าหลังๆเหมือน rate เปิดแพ็คมันทุเรศขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน คือเดี๋ยวนี้แม่งไฮไลท์ยังออกยากอะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ตายตายชีวิต ไป ขายทิ้งก่อน เจ็ดสิบแปด ทุเรศทุเรศ ตอนยาวมาเล่นเจ็ดสิบแปดครับ <laughs> แล้วก็ซิมงมินยูเล่นะ ไป ออกไป สิบ player เก้าร้อยห้าสิบสาม บึ้บมันเลย ขอ อื้อหือ มันยาก มันเย็นจริงๆชีวิต ไฮไลท์ก็ไม่มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไฮไลท์ก็ไม่มีครับ เป็น <laughs> standard อีกแล้ว standard ตัวที่สามแล้วนะ เปิดมาสามครั้ง standard ออกล้วนนะผม ไฮไลท์ไม่ออกเหมือนเดิมนะ โอ้โห มันทุเรศจังวะ ไฮไลท์ยังไม่ออกเลยเหรอ ตายตายชีวิต ไปขายทิ้งก่อน ทำไมมันออกยากออกเย็นอย่างนี้วะทุกคน บางทีเปิดไปผมก็ท้อนะ เอาชิบหาย ลืมกดลบอีก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลบทีหลัง โอเค ครั้งที่สี่ บึ๊บมา บึ๊บมาเลย อื้อหือ ไฮไลท์นะทุกคน ไฮไลท์ ไฮไลท์สีเขียว ดูน่าจะเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยนด้วย โอ้โห ทำไมมันยากมันเย็นนี้วะ ป่าเอ้ย โอเค โอมานครับผม ไฮไลท์ไปแรกมาแล้วนะ อ๋อ มีสองตัวครับผม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมขอทำการใช้สูตรสักครู่ ต้องนี่ครับ เปลี่ยนเป็น position แม่งเลย มา ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ อื้อหือ <laughs> มา ครั้งที่ห้า บึ๊บ โอ้โห ไม่มาอีก ครั้งที่ห้าแล้วนะ ออกตัวก่อนก็ได้ ให้กูรู้สึกสบายใจเนี่ย กูเริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย <laughs> เดแคทไลท์ เดแคทไลท์มานะทุกคน แต่แปดสิบสาม บ้าเอ้ย ลบทิ้งก่อนนะทุกคน เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบสาม เฮ้ย มันได้ยากได้เย็นจริงๆ ไป ผมเหลือสองพันห้าแล้วอะ เดี๋ยวแค่ไม่กี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย หลังคาดำมา ได้โปรด มาบอกว่า แม่งหลอกอีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย ไฮไลท์นะทุกคน อะไรเนี่ย มาดูสิตเหรอ ใครเนี่ย โอ้โห ผมไม่ทราบนะ <laughs> ขอดูหน่อย คนนี้เขาอยู่ทีมอะไร ไม่เคยได้ยินชื่อเลย อืม อ๋อ อยู่ลีกอิตาลี อยู่ลาซิโอครับผม เอสลาซิโอ แม่งเริ่มเครียดแล้ว ผมเหลือแค่ทีเดียวนะ การอยอีกทีหนึ่งนะ มา หลังคาดำ โอ้ มันเป็นอะไรวะตอนนี้มันต้องเติมเพิ่มทุกครั้งเลยเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆนะ ต้องเปิดเลยครึ่งตู้ตลอดอะ ป้าเอ้ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อุสมันเดมเบเล่ครับ โอ้โห มันเกลือจริงๆนะทุกคนนะ อยากจะร้องไห้วะ <laughs> โอเค หมดอารมณ์เลย เหลืออยู่เจ็ดร้อยทอง อืม เจ็ดร้อยทองนี้ผมขอเก็บไว้เปิดรวมกับครั้ง อี พี หน้าแล้วกันนะ ยังไงผมก็ต้องมาครึ่งตู้ด้วย มันก็ต้องไปต่อนะทุกคน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับทุกคน แล้วผมต้องผมจะมาตามล่าต่อนะ ก็หวังว่าผมจะไม่ต้องเหมานะ เหลือแปดสิบตัวเนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ